สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกทุกท่านเลยนะครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมกับรายการคุยสาระทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel เช่นเคยเช่นเดิม รายการที่มีสาระที่มีประโยชน์ต่อผู้ประกันตน ค่าเสียโอกาส กรณีขอเงินชราภาพคืนบางส่วนและค่าเสียโอกาสกรณีขอกู้เงินชราภาพ โดยนำเงินค้ำประกัน กับธนาคารที่เข้าร่วมโครงการ เอ็ม โอ ยู ไปขอกู้เงินชราภาพให้กับผู้ประกันตนออกมา และค่าเสียโอกาสคืออะไร กับคำถามข้อสงสัยเรื่องของค่าเสียโอกาส เรื่องของการคืนเงินชราภาพบางส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ และการขอกู้เงินชราภาพผ่านทางธนาคารที่เข้าร่วมโครงการหรือที่เข้าร่วม เอ็ม โอ ยู ผู้ประกันตนกู้เงินผ่านทางธนาคารนั้น เบื้องต้น ทางสำนักงานประกันสังคมได้มีการสื่อสารคุณสมบัติ เรื่องของการขอกู้เงินชราภาพบางส่วน และผู้ประกันตนสามารถขอคืนเงินบางส่วนได้ เบื้องต้นคร่าวๆร่างกฎหมายนี้ก่อนที่จะถูกประกาศก่อนที่จะมีผลบังคับใช้ จะกำหนดให้กับผู้ประกันตน ให้มีสิทธิ์เข้าถึงการขอกู้เงินและการขอคืนเงินบางส่วน ผู้ประกันตนจะต้องส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า หกสิบ เดือน หรือเมื่อนับรวมเงินสมทบกันแล้ว ได้ หกสิบ งวดขึ้นไป ไม่จำเป็นจะต้องส่งเงินสมทบต่อเนื่องกันก็ตาม ไม่ต่อเนื่องก็ตาม ที่สำคัญสำนักงานประกันสังคม ต้องให้ผู้ประกันตนที่ได้รับสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นการขอคืนเงินบางส่วน ขอกู้เงินชราภาพของตนเอง หรือผู้ประกันตนที่ได้รับสิทธิ์นั้น จะต้องเสียค่าเสียโอกาสที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด ซึ่งค่าเสียโอกาสที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด ผู้ประกันตนจะต้องทำความเข้าใจ บางคนยังไม่ค่อยเข้าใจ สำหรับค่าเสียโอกาสนั้น เป็นเงินที่ผู้ประกันตนจะต้องชดเชยค่าเสียโอกาสที่สำนักงานประกันสังคม ไม่ได้นำเงินที่ผู้ประกันตนขอคืนเงินบางส่วน หรือขอกู้เงินนำไปลงทุนเต็มเม็ดเต็มหน่วย ทำให้ประกันสังคมสำนักงานประกันสังคม ขาดผลกำไรไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย หรือไม่ได้รับผลกำไรไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นเอง ถึงแม้ว่าเป็นเงินของผู้ประกันตนเองก็ตาม สำนักงานประกันสังคม จะต้องให้ผู้ประกันตนที่ได้รับสิทธิ์ได้ใช้เงินชดเชย เป็นเงินค่าเสียโอกาส ที่สำนักงานประกันสังคม ได้นำเงินไปลงทุน ยกตัวอย่างอาทิเช่น หากกฎกระทรวงกฎหมายลูกออกชัดเจน กำหนดชัด กำหนดค่าเสียโอกาสเท่ากับ สี่เปอร์เซ็นต์ ทำให้ผู้ประกันตนที่ได้รับเงินคืนชราภาพบางส่วน กู้เงินชราภาพจะต้องถูกลบเงินค่าชดเชยค่าเสียโอกาส นี้ให้กับสำนักงานประกันสังคม ในส่วนที่จะได้รับคืนเมื่อถึงคราวมีสิทธิ์ได้เงินชราภาพคืนนั่นเอง ซึ่งหากผู้ประกันตนขอคืนเงินบางส่วนและได้คืนเงินบางส่วนหรือกู้เงินได้เท่ากับเต็มแม็กซ์ สามหมื่น บาท ผู้ประกันตนจะต้องถูกหักลบค่าเสียโอกาส สี่เปอร์เซ็นต์ หรือเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย บาท ถูกลบกับเงินที่กู้หากไม่คืนเมื่อถึงคราวได้เงินชราภาพคืน หากมีเงินชราภาพเหลือคืนทั้งหมด จากเงินคืนบางส่วน เงินกู้เท่ากับสมมุตินะฮะที่เหลือจากเงินกู้จากการขอคืนเงินบางส่วน เจ็ดหมื่น บาท ผู้ประกันตนจะถูกหักค่าเสียโอกาส สี่เปอร์เซ็นต์ หรือเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย บาท และจะทำให้ผู้ประกันตนเหลือเงินที่มีสิทธิ์จะได้รับเงินชราภาพที่เหลือทั้งหมด เจ็ดหมื่น บาท ลบ หนึ่งพันสองร้อย บาท ลบค่าเสียโอกาส สี่เปอร์เซ็นต์ จะทำให้ผู้ประกันตนได้รับเงินชราภาพเท่ากับ หกหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทนั่นเองนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ส่งต่อได้เลย ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ